ใต้น้ำเลยเดี๋ยว โอ้โหดูมันบ้วนน้ำ เดี๋ยวนะมองไม่เห็นไฟ เนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ต้องรอให้มันโผล่ก็ได้นะ
ตะวันหอนหอนลมพัดต้องผิวน้ำ คันเบ็ดอยู่ไหนก็มือขัดใจเต้นดัง เพื่อปลายิ้มยักคิ้วใส่บะลองกับบาได้ปลา เสียงหัวเราะกองมากลางบ่อหน้านำใส
อ้าวสัมภาระขึ้นเรือเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่ท่าเรือของ สายช้างนะ
กวังเอวไปปลากระห้องว้าวลมพัดเย็นน้ำไหลเอ้ยเฮาก็นั่งยิ้มตัวยกันสองคนก่อน
แสงกลางคืน
โอ้ ยปลายิ้มปลายิ้
โอ้โหเล็ก
ม
เบิร์นระเบิดตกแพ้นะ
ตกหน้าดินบ่มีเหงา โอ้ยปลายิ้มปลายิ้ม ห้องเพลงวนกลางแดดเจ้า
ดูแพโยกเลย
ใหญ่ ถึงแล้วครับเรียบร้อย ใช่แล้ว ไตก็เดินทางกลับ โอ้โหไฟอะไรนะ ติดไหมติดไหม นี่ ซ้อม โอ้โหสวยงาม นี่เราซ้อมมือไปก่อนนี่
ได้อีกกระบะ
เหรอฝีมือเล็กเหรอ โอ้โหเจ๋ง นี่ครับมันหมูหมักปลายิ้มของเราทำงานแล้ว โอ้โหสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ โอ้โห จัดแล้วนี่ ของใหญ่ ไม้แรกก็ประเดิมกันละไป จัด แต้มสองก็ตามมาติด
ไปอ่ะป๊าป๊า
ปลาหมอบัตเตอร์
ก็ว่าทำไม
ดูปากดูปาก
ไม่ใช้ครีม
ว้าว บัตเตอร์ ตัวแรก เอ้ย เป้าหมายไหม ปลาเพี้ยปลากานะครับเป้าหมายของเรา รู้แต่ว่า แรงรอบนี้แรง มาแล้ว อะไรเอ่ย น้องเตรียมตัวมาตักด้วยนะ โอ้โหตัวนี้
นะครับ
โอ้โห
นี่
อะไรเอาครับแล้วให้ทองก่อน มาแล้วครับ ปลาหมัด ปลาไซส์ของเราคือปลาอะไร เฮ้ยเฮ้ยยังมุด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 โอ้โห โอ้โห เหนียวเข้าไว้ เหนียวเข้าไว้ โอ้โหดูมันมุด แรงดีจริงๆครับ
ปานดานดาน
โอ้โหโอ้โห ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะ ตอนนี้ผมใช้ตัวเบ็ดเป็น ชินุปลายิ้มนะครับ ชินุปลายิ้มตูดแบนเบอร์1ครับ เบอร์1นี่งัดกันได้ใจดีไหม แต่เบอร์2นี่100ตัวนี้นะ เออ รุด ตัวเบ็ดโอเคปกติ ปลาไซส์ของเราแต้มแรก รอบนี้เราจะแก้มือ ใต้น้ำมีปลาอะไร โอ้ใหญ่ว่ะ ค่อยเล่น เมื่อกี้เล่นโหดไปหน่อย
คันเบ็ดแน่น
หลุดเลยอะ
ในมือใจมันลุ้น ไม่หยุด
ร้อน
โยนลงไป ติดหน้า
แรงดีจริง
ดิน รอปลาไว้เข้ามาทา
เดี๋ยว
เหยื่อปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราดังไปทั้งฝั่งตกปลาหน้าดินมันเหมือนเวทีร็อกแอนโร
ไปสู้ทั้งวันเลย ใจร้อนครับหมดเลยตักเลยตักเลยใต้น้ำเลยโอ้โหดูมันพ่นน้ำ ไม่ต้องรอให้มันโผล่ก็ได้ครับ
เบ็ดแน่น ในมือใจ ลุ้น ไม่หยุด ย้อนลงไป ติดหน้า ดิน
จบแล้วโอ้
อะไรวะน่ะปลาเพี้ยเหรอ
เพี้ยเพี้ย อย่างหนาครับ
เหยื่อปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราดังไปทั้ง
สวยงามนี่แหละ สวยงาม ครับ อ้วนปุ๊บ เดี๋ยว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุปกรณ์นะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตอนนี้เราลองใช้ตัวนี้ดูก่อน เนื่องจากเอาไว้แบบนี้เลย พร้อมที่จะเปลี่ยนลูกหมุนแค่นี้ครับ ความยาวก็ นี่เลยประมาณ4 นิ้วนะครับ ชิ่ง ประมาณ4 นิ้ว คู่กับตะกร้อวิ่งครับ อันนี้ก็เตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับสแปร์ไว้ก่อน
เหยื่อปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราะดังไปทั้งฝั่งตกปลาหน้าดินมันเหมือนเวที ร็อกแอนด์โรล
โอ้ยมาดูแต้มนี้ครับ มันธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะป๊าป๊า
สุดยอด
ปลานิลเหรอ
โอ้ โห โคตรโหดวันนี้ที่นี่
สปาราจัก ป๊า
2-3 โลแล้วล่ะ
ป๊าป๊าปลานิลยักษ์
ครับ ยังหนาด้วยโอ้คันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคอเบ็ดนะ
ป๊าป๊า
ครับ
เนี่ย ป๊าป๊าปลานิลยักษ์
คือดู
ปลาหมอเขาเรียกว่าปลาหมอบัตเตอร์
หนาเบ้อ ไป ค่อยตังมันธรรมดา
โอ้ย
นู่นอีกนู่นอีกโอ้โหดูแต้มนึง
ปลาหมอบัตเตอร์ อีกตัวหนึ่ง
มา กดให้พี่หน่อย
หมูป๊าป๊า
ถือทั้งสองตัวเลย โอ้โห ว่างเบ็ดยังไม่ทันไรนะครับมืดมานู่นแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ พายุมา ทางนู้นละของเรานี่เตรียมรับพายุได้ เดี๋ยวปลาจะกินก่อน นี่ครับสำหรับเหยื่อของเราทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ครับ ชุดปลารวมสังหารหมู่ครับตัวนี้ นี่เลย เหยื่อ พอผสมรวมกันนะครับเอาข้างในรวมกันหมดเนี่ย ก็จะใส่น้ำ หรือกระเติมกะทิเล็กน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับทีนี้ การใส่น้ำผมก็จะปั้นแบบนิ่มๆแบบนี้ครับ ใส่น้ำนิ่มๆเหนียวๆแน่นๆหรือจะแบบร่วนๆอยู่ที่การใส่น้ำเลยนะครับ ใครชอบแนวไหนก็ ผสมน้ำเอาเองนะครับ ส่วนของผมนี่จะชอบแบบนิ่มๆแบบนี้ครับ ปั้นง่ายดีครับ แบบนี้เลยครับ
ชีวิตมันบางง่ายดังใจคิดไว้ดอกนะ ลมมาลายเตือน้ำตาก็ไหลกลับมาแต่เฮายังยืนยังหัวเราะใส่ฟ้าบอกกับตัวเองว่าวันนี้มันตายง่ายเด้อ ถึงจะเจ็บถึงจะเหนื่อยแต่หัวใจยังบ่เคยถอย สู้กันเด้อไม่ยอมให้ฟ้าคงใจถึงฝนมันตกก็ยังยิ้มได้ ห้องดังๆเฮาสู้ต่อไปคุณเขามันสูงบันได ใจข้าไปฮอดแน่ๆสักวัน
จับนี่หน่อยจับนี่หน่อย
ลมจะพัดแดดจะฮ้อนฟ้าจะหม่นบ่กลัวดอกนะยิ้มเข้าไว้แล้วไปต่อเพราะเฮาเกิดมาเพื่อหูจัก
โอ้โห
เยี่ยมมาก
หนาๆครับ สวยงาม
หนามากเลย
มาดูแต้มนี้ครับตามมาแล้ว ของดำว้าวจับนี่หน่อยจับนี่หน่อย
บอกกับผมนี่แต่ว่าเคยขอให้ใครมาสงสารชีวิตมันคือสนามใหญ่ต้องหรือต้องหาต้องใจกล้าเกินล้านใครจะว่าเอาไปกับหัวเราะใส่แล้วก้าวไปใหม่ ก็ต้องรู้มาต้องรวยเข้าใจเฮา ลมจะพัดแดดจะฮ้อนฟ้าจะหม่นบ่กลัวดอกนะยิ้มเข้าไว้แล้วไปต่อเพราะเฮาเกิดมาเพื่อหูจัก
โอ้โห
เยี่ยมมาก
หนาๆครับ สวยงาม
หนามากเลย
มาดูแต้มนี้ครับตามมาแล้ว ของดำว้าว
บอกกับผมนี่แต่ว่าเคยขอให้ใครมาสงสารชีวิตมันคือสนามใหญ่ต้องหรือต้องหาต้องใจกล้าเกินล้านใครจะว่าเอาไปกับหัวเราะใส่แล้วก้าวไปใหม่ ก็ต้องรู้มาต้องรวยเข้าใจเฮาลมจะพัดแดดจะฮ้อนฟ้าจะหม่นบ่กลัวดอกนะยิ้มเข้าไว้แล้วไปต่อเพราะเฮาเกิดมาเพื่อหูจัก
จับนี่หน่อยจับนี่หน่อยโอ้โหหนาๆครับ
เยี่ยมมากหนามากเลย
สวยงามมาดูแต้มนี้ครับตามมาแล้ว ของดำว้าว
สู้ได้ทุกวัน
บัตเตอร์นี่เองบัตเตอร์นี่ก็สวยนะครับ สวยงามอ่ะ ก็กินน้ำมันหมู ชุบปลารวมสังหารหมู่ โอ้ยมาดูข้างหลังแพเราครับ รอบนี้นี่ ของแท้เอารีบเก็บข้าวเก็บของนะอะไรที่จะปิว ดูดูโอ้โห รอบนี้มาข้างหลังแพเลย อากาศดีได้แป๊บเดียวมาอีกแล้ว แดดได้แป๊บเดียว ในระวังที่กันยุบเลยนะ โอ้ยระวังไม่ โอ้โหรีบเก็บข้าวเก็บของแล้ว โอ้โห ของแท้ครับของแท้นู้น มาอีกแล้ว มาแล้ว พายุ ของแท้แล้ว อะไร ฝนตกนี่สนุกเลยเหรอ โอ้ปลาเงียบเลยครับเจอฝนเข้าไปพายุมาอีกแล้ว โอ้ยฝนตกปลาเอาแล้ว เอาแล้วนะ โอ้โหฝนก็ตกปลาก็กิน หมอตะกรับครับโอ้ ยนี่ไงหลุดแล้วเนี่ยครับ ติดหญ้ามันพันหญ้า
ยามตะวันแสงจาง ลมพัดมาแม่เย็น ข้าเอากันเบ็ดลงเล่น
เรียบร้อยครับ ดู จะดูแดดเดียวงานนี้
นี่ละเจ้า
โอ้โหไม่งั้นคาใจเลยถ้าไม่ได้ตัวนี้นะ โอ้โหจังหวะดีแท้ๆเลยไปโดนอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ดวงมันจะตาย เอามุมปากตัวเบ็ด ตรงนี้เลยครับ โอ้โห ถ้าคืนนี่มันก็คงขาดไปแล้วนะ นี่เหรอที่มันพันในสาหร่ายชัดๆเลย โอ้ ตัดเลย สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เราต้อนรับกันด้วยดี
ตกปลาหน้าดิน กับเหยื่อปลายิ้มคู่ใจ คลื่นซัดมากับปากกลัว ยังหัวเรานำลมไว้ วันใดได้ปลาบะฮู แต่ใจมันสุขทุกวัน สกหา สกเฮาอยู่ที่บ่อปลา มวนขนาดเนอ มวนขนาดเนอ ตกปลาหน้าดิน กับเหยื่อปลายิ้มคู่ใจ คลื่นซัดมากับฟ้ากลัว ยังหัวเรานำลมไว้ วันใดได้ปลาบะฮู แต่ใจมันสุขทุกวั
คราวนี้กับหมอบัตเตอร์ของเรามันมาแล้วครับ
นสองหา สองเฮาอยู่ที่บ่อปลา
บรรยากาศหลังครัวของเรา โอ้โหเชฟกำลัง ทำไก่นะครับ ดูในน้ำดูในน้ำปลาดูปลา ปลาอะไรโอ้โหไปกินเลย นี่
ปลาตกอะ
โอ้โหมีไซส์ครับแต้มนี้ ไปเลยทีเดียว ระวังร่วงนะ ดูจากการวิ่งแล้วไม่ธรรมดา เฮ้ยถอยก่อนอย่าเพิ่ง อยู่ตรงนู้นบ้าง วางไว้ก่อนสวิง เซน งานนี้ต้อง หลายคนหน่อย ยอด ของจริง โอ้มันวิ่งแบบน่ากลัว เริ่มล้าแล้วแขน
มันไม่ใช่ยอมง่ายๆนะครับแต้มนี้มันมาแบบ หนักอะบอกเลยว่าหนักแต้มนี้หนัก เดี๋ยวไว้
อย่ายอมมันป๊าป๊า ป๊าป๊าปลาเพี้ยหรือเปล่า
ปลาอะไรพวกนี้เนี่ย ปลาไทยมากเลยเนี่ย เป็นอะไรที่ ลุ้นมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่ว่ะ ใหญ่
พี่บี้ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่ใช่ปลานี้ปลาในร้านนี่ ลงน้ำลึกมาจากนู้นเลย
น้ำแบบนี้เลย รู้สึกว่าป๊าป๊าปลา
สายลมมาพร้อมกับปลาใหญ่
ป๊า ปลาลงไป
เยอะแน่นอน เราต้องสำคัญ ค่อยๆเล่นมาใจเย็น ไม่ยอมมาง่ายๆแม่เนี่ย มาเข้ามาไม่มาตาม
คนว่าให้
มันเงา ครับเอาไว้มาก่อน ตรงนู้นมีอะไรเลย ต่อไป
โกกาเตเอดิฟา
เห็นแล้วเหรอ เนี่ยเหรอ เห็นแล้วนะเงาเงาแล้วนะ โอ้โห ออกแล้ว ผมลงไปตักในน้ำเลยปะ ไม่เลยเลย เดี๋ยวมันก็ลอยแล้วก็ยอมแล้วฮะหมดแล้ว เดี๋ยว แล้วผมเตรียมตักในน้ำเลยนะเดี๋ยวมันลอยแล้วนี่ว่าเรียบร้อยโอ้โห สุดยอด โอ้ โห วะวะ
โอ้แม่
บอสบอสบอส โอ้โห สุดยอด
ใหญ่กูตัวอีกนะป๊าป๊า
โอ้โหของแท้
ป๊าป๊า
ใส่สวิงเล็กนี่กันปล่อยก่อน
มาเร็วเดี๋ยวปลาจะตายก่อน
หนักอะ
00.00 ป้าบเขาให้ โอ้โห 9.64โอ้โห สาย9 โลสวิงครึ่งโล ได้แล้วโอ้ ของแท้นี่มาตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งใต้น้ำเลย ออกเลยไม่ต้องลีลาโอ้โห เนี่ยดู เกือบขาดแล้วเกือบไม่รอดอ่ะตอนเนี้ยดีนะมันหักหลุดมาได้เนี่ย 3 3 1 2 3
ป๊าป๊า
ฮะ
ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย
1 2 3ตัวไปเห็นตาช่างด้วย โอ้ย นี่ รูปนี้ต้องขยาย
ป๊าป๊า
คันเบ็ดนั้น ในมือใจมันลุ้น
ตัวเล็กจิ๋วเดียว
ไม่หยุด โยนลงไป ติด
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับวันที่เราจะต้องเดินทางกลับกันช่วงบ่ายนะครับ วันนี้อากาศแปลกอีกแล้ว3วันนี้อากาศไม่เหมือนกันเลยครับ วันแรกนี่ ฝนแดดลมสลับกันนะครับ วันที่2นี่ลมทั้งวันเลยลมตั้งแต่เช้าเลยคลื่นนี่อย่างกับทะเล พอมาวันที่3เงียบกิ๊บสงบเงียบ นะครับ ไม่มีคลื่นมีลมเลย ที่เป็นคลื่นนี่ก็คลื่นจากเรือนะครับ โอ้โหแปลกมากๆวันนี้ ปลาเงียบเลย ปลาชะโดทอดนะครับ สดๆจากฟาร์มของเรา
ในมือใจมันลุ้น ไม่หยุด โย่อนลงไป ติดหน้า ดิน รอปลาว่ายเข้ามาทา
มีสองกระชังครับ
ปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราดังไปทั้งฝั่งตกปลาหน้าดินมันเหมือนเวทีร็อกแอนด์โร
เอาดีๆนะเอาดีๆนะตกน้ำนะ หาเรื่องไป ในถังน้ำแข็งอีก เรียบร้อย ตอนนี้เราเก็บเบ็ดวิธีเก็บเบ็ดของผมก็ง่ายๆอย่างนี้ มัด เป็นกระจุกเลย แค่นี้แล้วเราก็เอา ใส่กระสอบปุ๋ย ง่ายต่อการใช้งานครับ
เหยื่อปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราดังไปทั้งฝั่งตกปลาหน้าดินมันเหมือนเวทีร็อกเหยื่อปลายิ้มอยู่ตรงนั้นเรียกปลามาเล่นกันกลางสายน้ำเสียงหัวเราดังไปทั้งฝั่งตกปลาหน้าดินมันเหมือนเวทีร็อกแอนด์โร
โอ้ วันนั้นมืดไม่รู้เรื่องเลย